มีอะไรมากมายที่เข้ามาในระหว่างการเป็นนักร้อง entertain ตรงเนี้ยเพิ่มเติมไหม
ก็มีเยอะพี่อ้อนเนอะเขาว่าเราเป็นคน entertain นะซึ่งเราเป็นคนเกี่ยวว่าถึงเหนือถึงตัวเราได้เพราะเรา safe แบบหน้าหนาเหมือนทุ่งหนองทุ่งไรเราก็ใส่แบบ
อ่า
safe เลยซึ่งอันนี้อาจจะเป็นคนเกี่ยวว่าถึงเหนือถึงตัวได้ลงหน้าเวทีได้แบบเนี้ยถึงมันมีงานอยู่งานหนึ่งมันพีคมาก
อ่า ปั่นเปลือ
คือเมื่อก่อนนั่นคือหนุ่ยหนุ่ยก็ยังยังแบบพุ่มไม่ยาวที่อะพี่อ้อนยังได้รองรองชงอยู่เลยอะพี่อ้อน
โอ้ก็คือตอนนั้นยังยังผมสั้นมีหน้ามาวันนี้เหมือนเดิมเกลียนหน้ามา
มันพี่ออนถึงเราต้องใส่วิกนะพี่ออน
อ่า
ถึงเราใส่วิกนะถึงวันนั้น cover เป็นเมจินตลาถึงแต่งโมไปเรียบร้อยใส่บ๊อบสั้นไปคือสวยมากๆพี่ออน
อ่าอ่าอ่า
ถึงมันถึงช่วงที่เราต้อง entertain เลยพี่ออนเรื่องนี้นะ
อ่า
ต้นช่วงไม่ว่าหนุ่ยวิบหูจี
มันเกิดอะไรขึ้นอะที่ตรงวิ
มันเกิดอะไรขึ้นก็คือหนุ่ยลงไป entertain ข้างหลังมันเป็นงานในวัดนะไม่ว่าที่เป็นกำนันกูใหญ่อบตอสมได้มาหมด
อืมที่จังหวัดไหนนี่
ซึ่งเราก็ลงไป entertain นะเราไปว่าสวัสดีเราก็ลงไปพูดคุยพูดคุยนะไปทักทายโมเกวาโยกับร้านแกค่ายของกันเพื่อก็ให้เขาเรากินฟรีได้แบบนั้นเลย
อ่า เออเออ
เชื่อไหมว่ามันมีวัยรุ่นอยู่คนหนึ่งนะเมื่อเป็นเด็ก
ปัน
ไอ้เบ้าไอ้เบ้าเทื่อนเทื่อนคนตรงนี้มันวิ่งมาปุ๊บมันจับหัวหนุ่ยบะเนี่ย
ปันเรือ อ่า
ฉากไปเลยท่านมา
อ๋อ
พี่อ้นจนคิดเล่ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเขียวว่าผมบ๊อบบ๊อบอัน เล็กละไอ้นุ่มพลังมารต้นกิดเล่ตา
อ่า ไม่แต่ถึงความรู้สึกตอนนั้นเดี๋ยวเราเราทุกธรรมนั้นเราเรามีความรู้สึกหวั่นเผือตอนนั้น
พี่อ้นจงไม่ว่าหน่วยทางตอนนั้นทางเราอายเราวิบเราแบบ เราไล่ไล่ย่างในห้วนต้นจงไม่ว่าหน่วยทุก
อืม คือแต่ว่าคนเล่ก็ล็อกกันเลยนะแต่คนเล่ก็ล็อก
คนเล็กเขาหัวกันเลยเขาว่าโทษท่าจอยโทษจอยอย่างเร่งแต่นี่เราวันห้วนพอเขาเล่เราเป็นตัวตลกกัน
อ่า
ทำเพื่อไม่ย้อน
อ่า อ่าอ่า
เราถือมาอยู่กันเราว่ายึด ยึดไอ้แม็ก
อืมอืม
ทำปะเนียนไม่ผ่านไม่ชอบ มาทำปะนี้ไม่ให้เกียรติกันครูด้านี่ไม่เลยนะพี่ออนงานวัดใหญ่โตด้านี่ไม่เลยว่าทำปะนี้ไม่ผ่านไม่ให้เกียรติกันพ่อพ่อพ่อไม่เล่นเลวนี่วะเนี่ย
ไม่บอกไม่เลย อืม อ่า อืมการในความรู้สึกเราเหมือนว่าเขามาเยียดเข้ามาไอ้ได้ปนี้เราใช่ไหมอ่า
มันพี่ออน เมื่อเราแบบเราเมื่อเมื่อเราโทกหลากไปตบกลางที่แยกอะพี่
เออเออเข้าใจเข้าใจในความ
เอา
อ่า
จึงหนุ่ยก็เลยพอเลิกหนุ่ยขึ้นไปนั่งล่างเวทีล่างกลองกันจึงเขาว่าเอาวิกมาให้หนุ่ยจึงหนุ่ยหนัก
แต่ตอนนั้นคือหยุดหมดจริงๆเลยเหรอ
อะไรนะพี่
ทุกทุกคนยึดหมดจริงๆเลยเหรอตอนนั้นคือวงก็ยึดเลยเหรอ
หยุดมัดเลยซึ่งทีเนียนหยุดไปชั่วขณะนั้นเลยจนว่าหนุ่ยขึ้นมานั่งบนเวทีปุ๊บจึงอภิมินกับแกก็ทำหน้าที่ของแกต่อนะแกก็แบบมูฟต่อไปก็ร้องเพลงของแกต่อไป
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า ถึง
จนว่าหนุ่ยหนังวิบนั่นหนังวิบนะตอนเราว่างแกว่าว่าอีได้ร้องเพลงตอนคุณหนังวิบวิบวิบจึงโม่ผู้ใหญ่กับนั่นโอโซ่มอเขาก็มาเลยผีมาว่า
อ่า อืม
น้องน้องใจเย็นๆน้องเป็นไรมั่งน้องน้องอย่าคิดหมาน้องน้องใจเย็นๆก่อนนะคือเขามาประมาปลอบน้องที่ทำปันเพื่อนี่หนุ่ยว่าเพื่อไหม
ว่าเปลือ
ไปเอาน้ำสวรสปั้นให้หนุ่ยเลย
เดี๋ยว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  ว่าปลือก็
หนุ่ยบอกว่าไปเอาน้ำสวรสปั้นให้หนุ่ยเลย
แล้วแล้วเจ้าว่ารถนี่มันมาปลือลาวเลยนี่
แล้วพี่อ้นต้นต้นเชื่อปะว่าต้นหนุ่ยยังไม่รู้ตัวเองว่าหนุ่ยยังเตียวน้ำสวรสทำไมยันคือตอนนั้นหนุ่ย
เออ
ตอนหนุ่ยไม่รู้ทำเพื่อนคือเหมือนเด็กแบบไม่ได้ก็เล่นนู่นว่าไปเอาน้ำสวรสมาให้หนุ่ยเลยหนุ่ยว่าเนี่ยนะ
แล้วนึกว่าอีไปว่าก็มาข้อตรงข้อโตได้ได้ไหม
ต้นเชื่อว่าเขาวิ่งไปเอาน้ำสวรสให้อ่ะ
ไม่นะนึกว่าแยกก็ข้อโตได้ได้ปานนั้นไหมตกลง
ฮะ ไม่ไม่ ถ้าคนอื่นกูก็ต้องข้อโทษไปพาก็มาข้อโทษเนี่ยไม่นี่หรือว่าไปเอาน้ำเศร้ารถปั้นไม่หนุ่ยเลยในวันนี้เนาะ
เออ <chuckles>
เดี๋ยวนุ้ยไม่รู้เลขออกมาพรื้บีออนเลยนุ้ยไม่ใช่ยากกินน้ำเศร้ารถในตอนนั้นนั่น
เออแล้วมันบ้าพลือนี่
ต้นเฉียวไม่ว่าคนเราต้องเล่นเกณฑ์วิ่งไปตั้งน้ำเศร้ารถปั้นหน้าว่านุ้ยกลุ่มเห็นได้ปะเนี่ยซึ่งนุ้ยแบบนุ้ยคือผ่านตาบีออน
เออ อ่าอ่า
หรือว่านุ้ยน่าจะนึกว่านุ้ยจะกินตอนเลิกงานนี่ปะเนี่ยจึงนุ้ยไม่ได้สนใจไม่ได้เป็นเป็นธุระ
เดี๋ยวเรียกว่ามันมาจากจิตใต้สำนึก
ทำเนาะ เออ
<laughs>
จึงก็วิ่งไปซื้อมาตั้งทีเลยนะนักดนตรีก็ได้กินนักร้องก็ได้กินหนุ่ยก็ได้กินแบบว่าโอเคเอาไส้วิกไปเต้นกันต่อลาวตั้งทีเลยอะ
<laughs> เออเกลี่ยอายนี่เนี่ยกูตึ้งนะเกลี่ยอายจังเลย
เฮ้ว่าไม่น้ำไม่ทำ จริงยอน
เออ
จึงไม่น้ำไม่ซ้ำก็ทำเพื่อไหมข้อความแกว่าเอ็นดูเราวันมาเราวันแบบว่าวิบแรงอะไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลยลาว
ทำเลย อ่า โอ้ยังมีพ้นปล่อยได้จากน้ำเท่ารถเลยยังมีก๋วยเตี๋ยวลาว
มันบิออนทุกวันเนียนคือแบบยากไปไหว้ก็คุณน้องบ้าวนั่นแกมาจากวิ
<laughs> เออ
ต้นเจียวไม่ว่าพอแรกตั้งแต่เศร้ารถปั้นนั่นนี่ค้ำสุดครัวเลยต้นเจียวมา
<laughs> เออมาปลือนะ
วิบหรือวิบที่กินที่น้ำสวัสดิ์รถนั่นก็กิน
<laughs>
ปลาแล้วก็ห้าเตน้อยอ่ะค่อยข้ายอ่ะเนี่ยนั่น
เออ มันมาปลือนี่นะนะเพราะรถนั้น
มันหนุ่ยอย่างงงว่ามันมาพรื้ออะไรบิออนเออ
ถึงเส้นจากเหตุการณ์เส้นจากเหตุการณ์นั้นนั่นคือ เราก็ยังเดินทางเส้นไส้ทางศิลปินอยู่ตลอดตั้งแต่นั้นมาเลย
บิออน หนุ่ยก็ยังห่างหนุ่ยหนุ่ยแรงหนุ่ยข้อแรกเลยว่าหนุ่ยรักในด้านนี้จริงๆบิออนหนุ่ยรักหนุ่ยชอบหนุ่ยรู้สึกว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่ว่าพอหนุ่ยเหนื่อยหนุ่ยก็หนุ่ยภูมิใจกับสิ่งที่หนุ่ยเหนื่อยหนุ่ยไม่ได้หนุ่ยไม่ได้รู้สึกว่าการทำจุดจุดนี้เป็นสิ่งที่ว่า เราเหนื่อยเราไม่ชอบไม่ใช่มันคือสิ่งที่เรารักเหนื่อยจากใดเราก็รู้สึกว่า ผักเราก็ให้
อ่าอ่าซึ่งทีนี้อีกเรื่องหนึง
รู้สึกว่าแค่คือใจ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเล่งเพราะว่าน้องมาคอมเมนต์เรื่องนี้ไว้กัน ก็คือเรื่อง
ว่า
ยืมเสื้อในจะปราบคืออะไร อย่าหัวเดียวแต่ปีไม่รู้ตี <laughs> อย่าเก็บแต่ให้เรารู้กันตีฝือ
เอาต้นเวลาให้ฟัง ต้นเหตุแต่ว่าต้นที่ฟังกัน
อ่า แล้วก็มาเม่นมาเร็วก็ต้องฟังสิเออ
ต้นเจียวว่าวันนั้นน่ะหนุ่ยน้องอ่ะ ทำงานไปคือช่วงที่ว่าเรายังไม่ได้มาร้องเพลงเทียนคือเราเป็นแดนเซอร์ซึ่งน้องอ่ะเต้นเวียนครอกกันพี่ออน
อืม อ๋ออ่า
อืมเต้นเวียนเวียนครอกกับศิลปินคนคอนเป็นอีกวงแกน่ารักที่สุดเลยซึ่งเกี่ยวให้โอกาสน้องเราก็ไปเต้นเลยพี่ออนเขาแดนเซอร์สองคนกับหนุ่ยไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งต้นว่างานเที่ยวหนาโคนนุพี่ออนงานข้าวไปไกลกริบเนาะซึ่งเมียหนุ่ยเป็นคนนึงนะแกว่า
อ่า ถึง อืม อืม
ไม่กับไม่พาวงอยู่แล้วเรื่องข้อหนูอยากชอบเป็นคนที่ว่าถ้าชุดนั้นวันนี้ใส่ซ้ำชุดหนูจะพาไปห้าพาไปเพื่ออยู่เร็ว
อืม อ่า
คือไม่ได้ไอ้คือเราก็ดับไปเร็วแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเราต้องได้เพราะหนุ่ยหมอพาวงว่าวันนี้หนุ่ยพาไส้ยางมาเร็วไหมไม่ใช่ชายมัดผมนะชายมัดตุ้งเกง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือการไปทุกงานนี้เราประวงว่าเราปาไรยามแล้วไหม
ถูกตองพี่ออน
ไปมาตุ้งเก
คนเออ คนมันคนเอิญจะทำลึงทำนี่นี่ทำจริงพี่ออน ก็อีถ้าเมื่อตอนที่เอาทุ่งนะมาเอาในเป้าสกายได้เลยมีทุ่งแล้วนึ่ง
อ่า
มีไส้ยางแล้วนึ่งตักพี่พี่ออน
อ่า คือพร้อม พร้อมสำหรับการหลักเกณฑ์ในทุกๆงาน
แกงโอ้ยทิชชู่หมายจิ้มฟันนี่ต้องเอาไม่รู้หรือ
<laughs> แอนโรคจิตหรือไม่เรา
บ้านย้อนคือว่าเพราะว่าเรากลับมากินแก่ห้องงั้นเราก็ต้องมีทิชชู่ชับแล้วก็ต้องมาแบบจิ้มฟันของพายครบเลยพี่อ้อน
อ่า อ๋อเอออันนี้คือคือเราจะไปโฟกัสตรงนั้นทุกๆงานในการไปงานของเราอ่า
เพื่อนเชื่อประว่างาน มัน มันพี่ออนซึ่งเราก็เลยไม่ได้ไปสนใจเรื่องว่าเราที่พาเชื่อเหนื่อยได้ไปไม่นะเพราะว่าปกติหนูก็ใช้เสื้อยืดกับกางเกงปกตินั่งรถไปอยู่แล้ว
อ่า อืมแต่ว่าคือเสื้อเสื้อในที่เราใส่คือต้องใส่ตอนขึ้นเวทีเท่านั้นใช่ไหมนี่คือ
ซึ่งที่วันนั้น ใส่ใส่ขึ้นเวทีแล้วก็ใส่แต่งตัวเวลาแต่งตัวเป็นยิ่งไม่พอแต่ว่าเมื่อบางช่วงเราแต่งตัวสบายๆก็คือน้องไม่ใส่ได้ปะเนี่ย
อ๋อ อ่า อ๋ออ่า
โอ้ซึ่งต้นมาพี่อน
ก็คือสำหรับการทำงานอ่า
มันถึงน้องก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหนื่อยจังพอช่วงนั้นน้องมีงานเยอะ
อ่าอ่า
รับไปในรถเลยรับไปในรถไม่ได้สนใจว่าเราจะพาอะไรไปมั่งใช่ไหมถึงไอ้จีเนียนพอเขาว่า
อ่า
พี่คนขับรถเขาว่าบอกว่าเนี่ยแกถึงงานแล้วนะ
อืม
ถึงอ่าโอเคแล้วแกถึงงานกับเบอร์เราเลยเวลาถึงเบอร์เราวันต้องขึ้นประมาณห้าครึ่งในขณะไหนนะถึงนี่ก็เบอร์เซ่โอ่งเลวถึงเราว่าก็บอกว่าบอกเพื่อนว่าเราวันใส่ชุดเลยดีว่าพอพอเราใส่ชุดเลยปุ๊บถึงเราไปกินข้าวขึ้นมาเราแต่งหน้าแล้วก็เราได้เต้นเลย
อ่า อืม อ่าคือเตรียมพร้อม standby ตั้งแต่ช่วงอยู่ในรถเลยอ่าอ่า
คือ มันคือเราใส่ทุ่งหนองในใบก้อนในปะเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่เต็มแต่คือเราใส่กล้องอะไรสำคัญไว้ก่อน
อ่า อ่าอ่า
ก่อนก่อนก่อน เอ้ยวายเปล่าในสักทีนะ
อ่า
เพื่อนก็ถามว่ามึงห้าได้ยังวะว่าเธอ
อ่า
ฉันลืมพาเสื้อในมาเธอมีเสื้อในฉันยืมไหมอะวะ
อ๋อคือตามเพื่อนในรถ
ตามเพื่อนเลยว่าเธอถึงไม่อ่านตามดังนะกลัวแบบพีพีนักดนตรีเขาได้ยินนั่นพอเราไปรวมกับเขานะเธอเธอ
อ่า อ่า
เธอฉันลืมพาเสื้อในวันนี้เธอมีเสื้อในฉันยืมไม่เอาอะ
อืม
จึงมันบอกว่ารู้ไหมฉันเพิ่งติดปลาปีกนกมาเลยไม่มีวะ
ตอบเลย อ๋อ
คือโมบาปีกนกเลยถึงอะเราก็ทำการที่จะ เสาะห้าต่อไปต้นว่าการนังอยู่เบาะล่างถึงเอียวตัวนึงอะแล่งกับพี่นักโรงกันว่ะพี่
อ่า
มีเสื้อในอีกไหมหนูลืมพาเสื้อในมา
อื
ถ้ารูปรวนทางคันรถเลยว่าฉันไม่พาเสื้อในไป
ม คือเจอตีก้นเจอตีก้นจนว่าเขารู้ไม่ทันกัน <laughs>
เทิบทีก้นเทิบทีก้นไปเรื่อยๆตารุปไม่ เดียว
เออเออเออ
เครียดนุ้ยเครียดมากนุ้ยเป็นคนเครียดมากพอไม่มีเสื้อในยัน
อ่า
ซึ่งเรานุ้ยทำครูอี
แล้วใจเราไม่แหวชื่อตามทางล่ะเราไม่ถึงงานที่
คือมันก็ พี่ย้อนกูข้าวไปเมื่อข้าวไปแบบโม่บ้านนั้นซึ่งเราแบบคนไม่ชินทางกันพี่ย้อนนะ
อ๋อ อ่าอืมเข้าใจ
ก็ทุกงานทีนี้เพราะว่าเพราะว่าห้าเสื้อในไม่พอก็เข้าจอดก็ว่าถึงงานเลี้ยว
อืมสรุปถึงงานโดยที่เราไม่มี
ก็พอถึงงาน ไม่มีเสื้อในพอ
อืม
พอไม่มีเสื้อในปุ๊บทำปลื้มไหมพี่ย้อนทีนี้ข้าวกับกินเร็วดินโดนเร็วทีนี้
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่ามันงานเราเราเสียงานไม่ได้ ถามเลยร้านตรงไหนขายเสื้อในบ้างค้าตามคนในงานเลย
อ่า อืมอืมอืม
แฟดก็ว่าน้องเดินตรงไปเลยฟังนวลนะจักจ้ามรอยเม็ดก็ว่าโยกคว้ามือวะ
อ่า
เพราะงานมันอยู่ซี่แยกพอดีพี่ย้อนเชื่อไหมงานอยู่ซี่แยกไม่ไม่ไม่ไกลจากซี่แยกเราโอเคพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินตอนจบไหมว่าเดินเรา
ถึง อืม
ไม่มีรถกันนะเดินเดินเดินไปไกลกริบเลยนะก็ไม่จวนทักทีพอทีนี้เดินลับมาถึงที่นี่เขาวันรับอะรถรถซาเล้งรับมาก็ตามมาไปไหนแล้วเลยเต้นว่าอ๋อมาร้องเพลงแข่งงานค่ะวันนี้นะพอไปกับพี่นักร้อง
อืม อืม อ่า
ก็พาหนังซาเล้งรอบมาต้นต้นว่าก็ทีนี้ฝั่งนี้ไม่มีแล้วเดินไปอีกซอยกว่าเราฟังขวามือก็ไม่มีพอไปร้านค้าก็ไม่มีฝั่งซ้ายมือก็ไม่มีทีนี้พี่อ้อน
อ่า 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 อ่า
เครียดเครียดแบบโอ้ยอยากกูทำรู้ทีนี้ทำรู้ให้มันมีอัน
อ่า ถึง
นึกได้ เป็นความแข็งของหนุ่ยพี่อ้อนหนุ่ยยอมรับเลยว่าหนุ่ยแข็งที่สุด
ปันเปลือก ปะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ได้มันปรุงข้ามมาในวัวที่เราต้องย่อตัวเองว่าเราเก่งอะ
พี่อ้อน งาน
อ่า
งานพอเม ผีปาหนาก็ต้องมานอนบ้านก็เลยเขาต้องมาบ้านงานพี่อ้อน
เออใช่ เออก็ต้องมาก่อนงานอยู่แล้ว
นี่มั่งไม่เคยแกอาบน้ำแล้วแว่นเทือนเนยไว้ในห้องน้ำมัน
โอ้
ข้ามจุดนี้ไปได้ยังไง
เออ
เพราะว่า
<laughs> เออ
นึกได้พี่ออนเดินไปเลย
อ่า
ไปห้าเมตรเลยไปถึงแม่สวัสดีค่ะ
เดินไปไหน
โหลกินข้าวยังโหลกินข้าวยังแม่น้องนี่หมวนพุงอย่างไรห้องน้ำอยู่ฝ่ายไหนมั่งอะแม่
อ่า อ๋อ อ
โลเดินไปเลยโลเดินไปเลยนุ่มห้องนุ่มก็เข้าได้แม่น้องข้อแกว่าไม่กลอยแรงน่านแบบน้องม้วนอย่างแรงเลยแถวในบ้านมีบ้างไหมอ่ะ
อืม
ข้าวเลยโลข้าวเลยเนี่ยตรงไปเลยในครัวใส่มือเลยวะน่ะ
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เราต้องให้ห้องน้ำที่ใกล้ที่อยู่ในบ้านล่ะ
เพราะว่า ส่วนใหญ่เวลาเขานอนในบ้านเขาจะอาบน้ำห้องน้ำในบ้านเขาจะชุลมุนกันในบ้านเลยพี่ออน
อ่า อืมคือถ้าห้องน้ำข้างนอกมีคนไม่มาก็อาจจะไม่มีสิ่งที่เราต้องการ
ปึ๊บ คือ ห้องน้ำข้างนอกเขายกไว้ให้แค่ นึ่งต้องสักต้องเก่งในไม่มีอยู่แล้วเสื้อในไม่มีอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อ่า
เออ
คือถ้ารกก็คือต้องรกในบ้านเองเลย
<laughs> ใช่
เออ
เออเออ
การเนียมเดินเข้าไปเลยพี่อ้อนเชื่อไหมว่า
อ่า
สุดจอดมันเจอทองกันว่า
ปั่นเปลือพ้นปรากฏ
กับเปิดตู้เข้าไปปุ๊บเสื้อในแขวนเรียงอยู่เลย
<laughs>
นี่แหละสิ่งที่ท่านตามหา
เออ ซึ่งในเมื่อเราพบสิ่งที่ต้องการเราทำเลยเนาะอ่า
พี่อ้อนเชื่อว่า พี่อ้อนก่อนเกี่ยวกับหนุ่ยที่ข้าไปแกเสื้อในเรือเพื่อไหม
ทำเรือ อ่า
เก่งเก่งเก่งบอกตัวเองว่าเก่งเก่งก็เลยพี่อ้อน
<laughs> ภูมิใจกับตัวเองอ่า
จริงภูมิใจว่าเก่ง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 จึงทำเพื่อไหม
อ่า เออ
ปิดตู้ล็อกก็ย่างดีพี่อ้อน
ทำเรือ
ยิบมา
อ่า
จึงใส่ว่าเออพอดีนะคือเราไม่ใช่ต้องเอาไว้เป็นดันตรงดันได้อ๋อมีโครงนี้
อ่าคือเราต้องการแค่รูปทรงเพื่อต้องการที่ใส่ชุดขึ้นไปทำงาน
เออจึงเอาหลักมา มั่นใจพี่ออนจึงเอาหลักไส้ออกมาพอไส้ออกมาปุ๊บทีนี้พอเดินออกเดินพอดีเลยจ้า
อ่า อืม
เดินไปดีกันเลยเดี๋ยวให้เขารู้เลยฉันมีเตือนในนะฉันมีนมนะ แต่จึงว่าจริงพี่ออนจึงว่าผมมาเสร็จจับเตือนหยัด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 ผมแต่ว่านุ้ยไม่ใช่ว่าคนขี้หลักขี้ด้วยนะพี่ออน
อ่า อ่า อ่าอ่าเออ
อันนี้ยืมเฉยๆล่ะ เราเวลานุ้ยเต้นเสร็จใช่ไหมนุ้ยก็บอกไอ้จาเนื้อย่างแรงแม่น้องย่างไปล้างหน้าข้าไปในห้องน้ำเราเอาชาโบแปรงยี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 บิดบิดบิดแล้วแคว้นมาเทเดิม
เออ อืม ก็คือคืนนั่นแหละแต่แต่ว่ายืมไปใช้
คืน
อ๋อ
ไม่ใช่ลักยืม
อ่าอ่าอ่าแต่ซักให้เรียบร้อยแล้วนะในการยืมนั้นซักให้เรียบร้อย
ยืม ชักให้เรียบร้อยพี่อ้อน
ที่เราไปพิจารณาบันนะเออ
ไม่ไม่ไม่เคว่ามันให้ไปชั่วคณะเดี๋ยวมันก็กลับมา รองเท้าก็ยังใช้พิษกันพี่อ้อนเชื่อเนยใช้พิษบางอีผือเหรอ
อ่า เออ เออนี่เราได้ปิดไปจิตเดียวนี่
นั่นแหละพี่อ้อน นั่นโจบดีนะไม่แกว่าผ้ากิ่งเนยไปถ้าไม่ผ้ากิ่งเนยไปแล้วใช่โต
เออเอ๊ะแต่ถึงจะรู้ปันแล้วเรื่องละเก้งอันใดหลักไม้ล่ะงานนี้
โอ้พี่อ้อน ไม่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 พลาดค่ะ
อ๋อไม่ปลาด <laughs> นึกว่าไม่แมว
ไม่ พี่อ้อนหนุ่ยให้ตายพลูนั่นชอบหลักเก่งงานนักนี่ บางงานไม่ต้องรักบางงานแม่ก็แกงหอยอายเลย
อืมด้วยความที่ว่าเขาเรียกใช้เราประจำเลยถึงเขาก็ได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เดี๋ยวตอนนี้มันต้องพาแกงกลับเพราะฉะนั้นเตรียมให้มันเลย
อ่า มัน มันใจยอนซึ่งด้วยความว่าไม่น่าเกลียดกูเราแล่งไปในไม่เลยว่าไอ้ยาวันนี้แกงงานนี้แม่ว่าแกกินดีนะพี่น้องนะคือต้มหมูคือชุดยอดช็อตแล้วคิดถึงแม่แกบ้านนี่เสียดายไม่ได้กลับไปหาแม่ไม่รู้ได้กินต่อหรือเปล่าแล้วนะ
อ่า อ่า โอ้ เป็นนะ
โดนเดี๋ยวได้มาดิเราเราชมอ่ะรอบนี้เดี๋ยวเมาไอ้แม่ครัวเลยรอบนี้
อ่า เออเก่งมากนี่เอ๊ะพูดถึงนุกกลัดเหรอนี่นี่ใช้เวลาไปนั่งแค่เกือบสองชั่วโมงนะนี่วันนี้
อ่ามันพี่ออน
โอ้นี่เรื่องเวลามาจากที่ว่าเม่นมาเม่นมาเคไม่กี่บรรทัดอะแต่มาพกมาฟังเรื่องราวจริงๆก็โอ้
โอ้ย
สุดยอดวันนี้เออแล้ว
การเรื่องกับซับเพ ด้วยความว่านุยเป็นคนที่ว่าชอบสร้างตำนานพี่ออน
อ่า <laughs>
อะไรอะไรหนุยจะทำพี่ออน
เออเดี๋ยวมีเวลาจะคอยกลับมานั่งเล่นมานั่งมูกันแล้วนะวันนี้
ยินดีตลอดเลยพี่ออนก็นี่ดอกลองลองลองหยิบตาคลองอืม
เดี๋ยว เอาเอาลงเอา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  อย่าให้พลาดสิ
แก้ว
เออโอ้ยเดี๋ยวเกลก็ห้ามเนุอืม
ไม่ได้
เอาในช่วงช่วงใต้ๆนี่เดี๋ยวให้น้องได้ฝากผลงานตอนนี้ติดตามช่องทางติดตามมีผลงานอะไรมั้ง
โอเคนะคะสำหรับช่วงเหยียดทายช่วงนี้โอ้ย
อ่ะ ไหนปิดแล้วเนี่ย
ช่วงท้ายช่วงนี้อ่ะพี่ออนก่อนอื่นน้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณโอกาสที่พี่ออนให้น้องมานะคะที่ว่าให้ได้มาพูดมาคุยนะคะขอบคุณจริงๆพี่ออนนะจากแกติดตามพี่ออนมานานมากเลยก็
อ่า
ฟันว่าเออสักวันหนึ่งเราต้องได้มานั่งเล่นกับเพื่อนเขามั่งกันเลยก็ได้มาเล่นจริงๆคือดีใจมากๆดีใจมาก
อ่า นี่ปีก็ต้องขอบคุณกันเลยที่ว่าติดตามรายการมาตลอดจนว่าเม่นเลยก็กลายเป็นท็อปเม่นที่ได้กลับมานั่งเล่าในรายการนี้
ขอบคุณพี่ออน สัญญาเล่นท็อปเมนพือตาไอ้คนเบอร์เบลเมนพอมานี่ ที่งานเรื่องแต่นี้นะคะน้องสกายซี่นะคะเรียกได้ไม่น่ารักไปพี่น้องขาต้องข้อตรวจข้อไปฟังน้องสกายซี่ไว้ด้วยเอ็นดูเด็กคนนี้ไว้ด้วยนะเด็กคนนี้ยังไม่มีผิดไม่มีภัยอะไรพี่น้องนะมีการมีงานให้ก็สามารถเรียกชายน้องสกายซี่ได้เลยมีครบทุกวงจรนะพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นนักร้องแดนเซอร์ทีมแดนเซอร์สารพัดของน้องสกายมีครบนะแล้วก็เอ็นดูน้องสกายคนนี้เมื่อลูกเมื่อล้านพี่น้องนะไม่คิดที่ทำลายเคยสักคนหนึ่งเลยแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยฝากติดตามน้องสกายซี่ทางช่อง
<laughs>
Facebook แล้วก็ฝาก TikTok ด้วย
อ่า
TikTok น้องสกายซี่พิมพ์ได้ทุกช่องทางเลยว่าน้องสกายซี่นะคะฝากเด็กคนนี้ไว้ด้วยนะทุกคนสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า
เลี้ยงเพื่อเขาหุ้งข่าวเพื่อพี่ยน
เออเดี๋ยวลงไล่ปลอบมันต่อเดียว เออเดี๋ยวลุงไล่ปลอบมันต่อเดียวใจนะเออ
ได้ค่ะ
ไอ้วันนี้ขอบคุณนี่ขอบคุณน้องสกายซี่มากๆวันนี้ที่ว่ามาร่วมสนุกกันในรายการรายการขอให้น้องปังๆดังๆตลอดไปแล้วก็สิคิดอะไรไว้ก็ขอให้ได้สมดังใจคิดนะเออหลังจากนี้ก็ขอให้ปังๆดังๆเลยก็เพลงก็เร็วๆนี้นะ
ขอบคุณพี่ยน เร็วเร็วนี่ร้อง
<laughs>
เล
เออเร็วๆนี้เราฟังได้น้องสกายซี่ติดตามได้ทุกช่องทางเมื่อที่น้องบอกว่าทุกช่องทางก็คือชื่อน้องสกายซี่แล้วก็สามารถติดต่องานได้ทางทุกช่องทางที่บอกไปเล็กเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเล่เข้ามาแชร์เข้ามาเม้นเข้ามาสนุกสนานกันในรายการเราวันนี้สำหรับผมนางวนกวีศรีวิชัยและน้องสกายซี่วันนี้ผิดพลาดประการใดครับขออภัยคำนึกว่าจะได้ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยนะครับ
ใช่แล้ว
อี พี หน้า อี พี ต่อไปจะเป็นใครมาเป็นแขกรับเชิญสำหรับ อี พี นี้ อี พี พิเศษนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านและขอบคุณน้องสกายซี่ผู้เป็นแขกรับเชิญในวันนี้ด้วยขอให้ทุกคนทุกท่านที่เล่ในค่ำคืนนี้นะครับให้ท่านกลับไปนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ